สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องแม่นำโชค Channel สำหรับคลิปนี้เป็น EP 3 ของงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ค่ะ ก่อนที่จะนำคุณผู้ชมไปรับชมแนวทางต่างๆในคลิปนี้ แอดขอฝากคำเตือนดังนี้นะคะ คำเตือน ข้อมูลที่นำมาเสนอในคลิปนี้ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จากช่องแม่นำโชค Channel ขอบคุณค่ะ ในคลิปนี้แอดก็มีแนวทางที่นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันตามนี้นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางที่ 3 ของงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 เป็นแนวทางของเลขปฏิทินค่ะ มีตัวเลขตามนี้นะคะ 5092 ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางที่ 4 เป็นแนวทางของสูตรบวก1ลบ1มีตัวเลขตามนี้ค่ะ 2 0 5 3 6 4 ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางที่ 5 นะคะ เป็นแนวทางเกี่ยวกับเลขกำลังวันตลอดชีพ ซึ่งงวดนี้ตรงกับวันจันทร์นะคะ มีเลขกำลังวันตลอดชีพตามนี้ค่ะ 2596 ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางที่ 6 นะคะ เป็นแนวทางของเลขเด่นตลอดชีพ มีตัวเลขตามนี้ค่ะ 2 3 4 ค่ะ และท้ายคลิปนี้ แอดก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องความฝัน มาฝากคุณผู้ชมตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมฝันว่าได้รับจดหมาย ทำนายว่าจะได้รับข่าวดี ทั้งลาภยศสรรเสริญ ภายในระยะเวลาอันใกล้ เลขเสี่ยงโชค มี 49 46 45 17 47 497 นะคะ ตามนี้ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ แอดก็หวังว่า แนวทางที่แอดนำมาเสนอ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมบ้าง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 นี้ ถ้าแนวทางเหล่านี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชม ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านจงโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ